สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็เจอกับครูโบในสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ มาดูแลร่างกายกันเถอะ เด็กๆรู้หรือไม่ว่าร่างกายของเราประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ที่อยู่ภายนอกและภายในค่ะเด็กๆ
ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เด็กๆมาร้องเพลงกับครูโบกันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูโบอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวครูโบจะพาเด็กๆ มาร้องเพลงทำความสะอาดร่างกายกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปร้องเพลงตามครูโบได้เลยนะคะ อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูมันสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ปากหอมน่าดม เพราะหนูแปรงฟัน ในวันนี้เด็กๆมาดูวิธีการดูแลรักษาร่างกายของเด็กๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ การอาบน้ำเด็กๆต้องอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้ง ตื่นนอนในตอนเช้าและก่อนเข้านอนตอนกลางคืนค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นการสระผม การแปรงฟันเด็กๆต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง ตื่นนอนและก่อนเข้านอนตอนกลางคืนค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะคะเด็กๆ และผลไม้ ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารและหยิบอะไรเข้าปาก เด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆรับประทานอาหารเสร็จแล้ว เด็กๆจะต้องล้างมือให้สะอาด การออกกำลังกายให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นการนอนหลับพักผ่อน เพื่อที่จะให้เด็กๆตื่นมาและสดชื่นค่ะ สุดท้ายนี้เด็กๆอย่าลืมตัดเล็บมือเล็บเท้าของตัวเองให้สะอาดด้วยนะคะ สิ่งที่เด็กๆควรหลีกเลี่ยงนะคะก็คือการขยี้ตา เอามือเข้าปาก และแคะจมูกค่ะ คุณครูโบฝากเด็กๆดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองให้แข็งแรงด้วยนะคะ วันนี้ครูโบต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย